รีวิวเที่ยวแบบเฟื่อน วันนี้อุงเอิงบอกจะ
ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า FC
สวัสดีครับเมื่อพี่ไบร์ทแจกของน้องๆบนดอยคนเดียว แล้วพี่อุงเอิงก็แอบตามมาจนได้งานนี้เลยอาสาขับรถเที่ยวเชียงใหม่ ไปดูคลิปกันเลยว่าจะหวานขนาดไหนก่อนจะไปก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย น่ารักจังเลยขับรถให้ด้วยงานนี้
รีวิวเที่ยวแบบเฟื่อน อุงเอิงบอกจะพาผมไปแอวเหนือ1 วัน
เอ๊ะเห็นดอกไม้ด้วยงานนี้ โอ้โห
ผมเหนื่อยจากงานไปสอนเด็กดอยขับล้อเดียวมา5 วันเต็ม
ออกเดทหรือเปล่าเนาะงานนี้
เพื่อนคนนี้บอกวันนี้จะดูแลทุกอย่าง
จะดูแลแบบเพื่อนหรือแบบแฟนกันแน่งานนี้
มาดูกันว่าจริงไหม โดนัทเจ้าดังฝนตกหนักก็ลงไปเอา
น่ากินไหม
แถม
ขนาดฝนตกยังเอามาให้เลยงานนี้
ก็ไม่ยอมให้ผมขับรถให้ ดื้อจะขับเองอยู่นั่นแหละ
พี่อุงเอิงดูแลพี่ไบร์ทดีมากงานนี้
สรุปที่พามาร้านนี้อยากกินเองหรือเปล่านะน่ะดีนะผมหยุดไว้ให้
งานนี้ต้องมีเช็ดปากให้แน่ๆ
ป้อนแบบเฟื่อนๆไปบ้างทีหนึ่ง
โอ้โห หวานเกินปุยมุ้ย
ต่อไปพาผมไปกินแกงกะหรี่ร้านลับน้อยเสี่ยอุ้งก็ไปเลื่อนรถให้
บริการดีขนาดนี้รักตายเลยแฮ่
ที่ฝนไม่ไปรอในน้ำทำไมไม่ไปรอมันยังตักฝนใช่ไหม
รอแฟนไงแฟนยังไม่เข้าจะเข้าได้ยังไงแฮ่
เพื่อนคนนี้รู้ใจตลอดรู้ว่าผมชอบกินแกงกะหรี่ซะด้วย
นี่แหละเพื่อนรู้ใจและเพื่อนรักแฮ่
ของแกน่ากินจัง
แปลกไหมครับตอนสั่งอะไรจะเห็นของผมน่ากินกว่าเสมอ
ลูกอยากกินของไบร์ทซะงั้นงานนี้
นี่คือสภาพผมไปอยู่บนดอยมา5 วันแต่เสื้อผ้าซ้ำ
ทุ่มเทกับทริปสุดๆไปเลยพี่ไบร์ทสุดยอด
ๆวันนี้ก็พามาช็อปเสื้อผ้าใหม่ว่าละต้องได้สีนี้
ว้าวว้าวเสื้อคู่ซะด้วยงานนี้
ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกสักหน่อย เสื้อตัวนี้ผมอยากได้หรือเขาอยากได้กัน
จะได้ใส่เสื้อเหมือนกันไง
เห็นผมเมื่อยก็พาผมมาผ่อนคลายโดยการนวดหน้า
หน้าที่ไหนเท้าต่างหากพี่ไบร์ท
พาผมไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์หายเหนื่อยแล้ววันนี้เหมือนวันพักผ่อนจริงๆ
หายเหนื่อยไหม
แค่เห็นหน้าเสี่ยอุงก็หายเหนื่อยแล้วแฮ่
ไม่บอกผม
ต้องมีคนแอบเขินแน่ๆคลิปนี้
ว่าวันนี้เขาทำตัวแปลกๆนะไม่เชื่อดู อุ้ย
คลิปนี้ต้องมีคนแอบเขินแน่ๆงานนี้
ทำไมไม่เอา
แม่ไง
อ๋ออยากพาเที่ยวแบบแมนๆแข็งแกร่ง
เป็นแฟนพี่ไบร์ทต้องแข็งแกร่งแฮ่
วันนี้ให้เขาหน่อยละกันโอ้หนักไหมหน้าให้เขาช่วยไหม
พี่อุงเอิงบริการพี่ไบร์ทดีเกิน
แมนเวอร์เลยอ่ะดูแลดีเกิน
บริการดีขนาดนี้ไม่ให้พี่ไบร์ทรักได้ไงแฮ่
คำว่าแมนของเอิงวันนี้อาจจะหมายความว่าดูแลผมไม่อยากให้ผมเหนื่อย
หาแฟนดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนเนาะงานนี้
จะมีเพื่อนสักกี่คนที่พาไปกินแต่ของอร่อยดูแลเราไม่ยอมให้เราเปียกฝน
ไม่แปลกใจเลยใครๆก็รักพี่อุงเอิง
ยังไม่ปล่อยให้เราเหงาชวนเล่นตลอดขอบคุณแกมากนะวันนี้เขาหายเหนื่อยเลย
จะหาเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแฟนได้ที่ไหนเนาะ
จะทิ้งจริงเหรอเอิงแกอุตส่าห์ให้
โอ้โหพี่อุงเอิงเป็นคนให้หรือนี่งานนี้ ทิ้งเลยกลัวคนอื่นรู้หรือเปล่าน้องงานนี้
แมนจริงๆ
เสียดายจัง จบแล้วสินะ ออกเดทวันนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นยังไง เม้นจบแล้วจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ 50,000 sub เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ50,000 sub ไปด้วยกัน